สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูภัคพรสุวรรณหงษ์กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพชั้นม สี่ ค่ะ ในวันนี้เราจะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ เรื่องกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง และเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ เรื่องของการทดสอบแป้งที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ เราลองมาดูมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดกันก่อนนะคะ ตัวชี้วัดในเรื่องของการทดสอบแป้งที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงก็คือ ตัวชี้วัด ว หนึ่งจุดสอง ม สี่ทับแปด ทดสอบและบอกชนิดของสารอาหารที่พืชสังเคราะห์ได้ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ประกอบไปด้วย ห้า ข้อค่ะ หนึ่ง อธิบายกระบวนการทดสอบแป้งที่ได้จากการสังเคราะห์ด้วยแสงได้ สอง ทดลองเพื่อทดสอบสมมุติฐานได้อย่างชำนาญ รวมทั้งเลือกและใช้อุปกรณ์อย่างมีทักษะ และสรุปผลการทดลองได้ข้อ สาม ปฏิบัติกิจกรรมทดสอบแป้งที่ได้จากการสังเคราะห์ด้วยแสง อย่างรวมพลังด้วยความใฝ่รู้ได้ สี่ เขียนแผนภาพความคิด วิธีทดสอบแป้งที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงได้ค่ะ และข้อสุดท้ายข้อที่ ห้า ค่ะ เป็นผู้มีความใฝ่รู้ นักเรียนคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในบทนี้นะคะ ครูขอลองทดสอบและทบทวนประสบการณ์ความรู้เดิมของนักเรียนก่อนนะคะว่า นักเรียนทราบหรือไม่คะว่า ปัจจัยใดที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช นักเรียนลองใช้ประสบการณ์และความรู้เดิมของนักเรียนนะคะ รวมถึงลองสังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวก็ได้ค่ะ ว่าเวลาที่เราปลูกพืช มีปัจจัยใดบ้างคะ ที่พืชจำเป็นต้องใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง เป็นยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ ปัจจัยที่พืชใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงก็คือ น้ำ แสง ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และคลอโรฟิลล์นั่นเองค่ะ ทีนี้นักเรียนนะคะลองสังเกตภาพกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงต่อไปนี้นะคะ และลองตอบคำถาม ครูจะให้นักเรียนเวลาครูจะให้เวลานักเรียนในการดูภาพนะคะ ว่ามีปัจจัยใดๆบ้างที่เกี่ยวข้องกับการสังเคราะห์ด้วยแสง ดูภาพเสร็จแล้ว ลองมาเขียนสมการกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงกันดูนะคะว่าเราสามารถนำปัจจัยข้างต้น มาเขียนเป็นสมการกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงได้อย่างไรค่ะ จากภาพนะคะเราสามารถนำมาสรุปเป็นสมการแสดงกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงได้ดังนี้ค่ะ ซึ่งจากสมการเราจะเห็นว่า มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะและน้ำเป็นสารตั้งต้นคลอโรฟิลล์ค่ะเป็นรงควัตถุสีเขียวที่เป็นองค์ประกอบอยู่ในคลอโรพลาสต์เป็นออร์แกเนลหนึ่งในพืชสามารถเปลี่ยนพลังงานจากแสงอาทิตย์ให้สารตั้งต้นคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำเนี่ยกลายเป็นน้ำตาลเป็นก๊าซออกซิเจนและกลายเป็นน้ำซึ่งเป็นสารผลิตภัณฑ์ได้ค่ะทุกคน ทีนี้จากสมการเมื่อสักครู่นี้นะคะนักเรียนทราบหรือไม่คะว่าส่วนใดของสมการค่ะที่แสดงให้เห็นว่าพืชสามารถสร้างแป้งได้เป็นยังไงคะจากสมการนักเรียนทราบได้อย่างไรคะว่าพืชสามารถสร้างแป้งได้ นักเรียนจะเห็นว่าในสมการนี้เนี่ยมีน้ำตาลนะคะซึ่งเป็นสารผลิตภัณฑ์ที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงพืชสามารถเปลี่ยนน้ำตาลให้กลายเป็นแป้งค่ะและ สะสมอยู่ตามบริเวณส่วนต่างๆของพืชได้ ทีนี้เรามาถึงคำถามสำคัญนะคะก่อนการทดลองนักเรียนคะพืชสังเคราะห์ด้วยแสงได้แป้งจริงหรือไม่คะแล้วนักเรียนว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ วันนี้เราจะมาทำการทดสอบแป้งที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงกันค่ะก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะคะว่ามีวัสดุอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมในครั้งนี้คืออะไรบ้าง บีกเกอร์ขนาด สองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรจำนวนหนึ่งใบค่ะหลอดทดลองหนึ่งหลอด จานแก้วเพาะเชื้อสองใบค่ะ หลอดหยดหนึ่งอันหลอดฉีดยาขนาด ยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรจำนวนหนึ่งหลอดค่ะ ต่อมานะคะเป็นพืชสีเขียวจำนวนสองใบค่ะสารละลายไอโอดีนหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตร เอทิลแอลกอฮอล์ยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะน้ำกลั่นสองร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร และสุดท้ายตะเกียงแอลกอฮอล์พร้อมที่กั้นลมหนึ่งชุดค่ะ ในขั้นตอนของการทำกิจกรรมนะคะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มค่ะแต่ละกลุ่มเนี่ยร่วมกันทำกิจกรรมนะคะโดยเริ่มจากการเด็ดใบพืชสีเขียวค่ะที่อยู่รอบๆตัวของนักเรียนเลยไม่ว่าจะเป็นใบถั่วหรือใบผักบุ้งหรืออาจจะเป็นใบชบาก็ได้นะคะ โดยที่พืชเหล่านี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องตากแดดหรืออยู่ได้รับแสงมาแล้วเนี่ยอย่างน้อยสามชั่วโมงนะคะจำนวนสองใบโดยที่มีข้อแม้ว่าใบพืชที่นักเรียนนำมาใช้ในการทำกิจกรรมในครั้งนี้สองใบต้องมีลักษณะคล้ายๆกันนะคะ สอง ต้มน้ำในบีกเกอร์ให้เดือดค่ะโดยใช้น้ำปริมาตรหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะนำพืชที่นักเรียนเตรียมไว้นะคะใส่ในน้ำเดือดและต้มต่ออีกค่ะใช้เวลาประมาณสองนาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้นักเรียนเนี่ยนำใบพืชที่ได้จากการต้มในข้อที่สองเมื่อสักครู่นี้นะคะใส่ลงในหลอดทดลองที่มีเอทิลแอลกอฮอล์ค่ะซึ่งในแอลกอฮอล์นี้เราจะใส่ลงไปในหลอดทดลองมีปริมาตรยี่สิบลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ข้อควรระวังในการทำการทดลองในขั้นนี้คือ นักเรียนจะต้องไม่ต้มเอทิลแอลกอฮอล์โดยตรงนะคะ แต่จะต้องให้หลอดทดลองที่มีเอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยได้รับความร้อนต่อจากน้ำอีกต่อหนึ่งค่ะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งสังเกตเห็นใบพืชมีสีซีดลงเรื่อยๆค่ะ จากนั้นนักเรียนจึงจะนำใบพืชออกจากหลอดทดลองที่มีเอทิลแอลกอฮอล์นะคะ หลังจากนั้นให้นำใบพืชค่ะที่ได้จากการต้มด้วยเอทิลแอลกอฮอล์ ล้างน้ำเปล่านะคะ โดยในขั้นตอนนี้ให้นักเรียนใช้คีมคีบนะคะ คีบใบพืชและล้างน้ำเปล่า จากนั้นวางลงในจานเพาะเชื้อจานละหนึ่งใบค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เพื่อที่จะทดสอบแป้งในใบพืช ให้นักเรียนหยดสารละลายไอโอดีนค่ะจำนวน สองถึงสาม หยดลงในใบพืชที่วางอยู่ในจานเพาะเชื้อนะคะ โดยที่เราจะไม่หยดอย่างอื่นเลยนะคะ ในอีกหนึ่งใบและอีกหนึ่งใบเนี่ยหยดไอโอดีน หลังจากนั้นเปรียบเทียบค่ะ เปรียบเทียบความแตกต่าง แล้วก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงของใบพืช ตั้งแต่เริ่มหยดสารละลายไอโอดีนค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ สาม นาที หลังจากนั้นล้างสารละลายไอโอดีนออกค่ะ สังเกตและทดลองเปรียบเทียบนะคะ ในใบพืชที่ไม่ได้หยดสารละลายไอโอดีน กับพืชที่หยดสารละลายไอโอดีน หลังจากนั้นบันทึกผลลงในตารางค่ะ นี่คือตัวอย่างของตารางที่แสดงการบันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะ ประกอบไปด้วยข้อมูลดังต่อไปนี้ก็คือ ลักษณะของใบพืชก่อนที่เราจะเอามาต้มค่ะ ลักษณะของใบพืชที่เมื่อต้มในน้ำเดือด และต้มในเอทิลแอลกอฮอล์ค่ะ และข้อมูลสุดท้ายที่เรานักเรียนจะต้องนำมาบันทึกก็คือ เมื่อต้มในเอทิลแอลกอฮอล์และทดสอบด้วยสารละลายไอโอดีนนั่นเองค่ะ ในระหว่างการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องระวังก็คือเรื่องของการใช้เอทิลแอลกอฮอล์ค่ะ เราจะไม่ใช้เอทิลแอลกอฮอล์บรรจุและ ใช้ต้มกับไฟโดยตรงนะคะ มันจะก่อให้เกิดอันตรายได้ ให้นักเรียนเนี่ยนำเอทิลแอลกอฮอล์ใส่ลงในหลอดทดลอง และให้เอทิลแอลกอฮอล์ได้รับความร้อนจากน้ำในบีกเกอร์อีกต่อหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มการทำกิจกรรมนะคะ เราลองมาดูคำถามก่อนการทำกิจกรรมกันค่ะว่ามีคำถามอะไรที่น่าสนใจบ้าง ในข้อแรกนะคะ ครูอยากจะทราบว่าในการทำกิจกรรมในครั้งนี้สิ่งที่นักเรียนสนใจหรือปัญหาของการทดลองในครั้งนี้คืออะไรคะ ในคำถามนี้เนี่ยแต่ละคนอาจจะมีคำตอบที่แตกต่างกันออกไปได้นะคะ เราลองคิดดูสิคะว่าเราทำกิจกรรมหรือเราทำการทดลองครั้งนี้เพื่ออะไรกันคะ ตัวอย่างคำตอบของครูในครั้งนี้ก็คือ พืชสังเคราะห์ด้วยแสงได้แป้งจริงหรือไม่อย่างไรค่ะ ต่อมานะคะเราลองมาดูกันสิคะว่าเพราะเหตุใดนักเรียนจึงคิดว่าพืชสังเคราะห์ด้วยแสงแล้วได้แป้งคำตอบที่นักเรียนคิดไว้คืออะไรกันบ้างคะ อะไรคะที่ทำให้นักเรียนคิดว่าพืชสังเคราะห์ด้วยแสงแล้วได้แป้ง อาจจะใช้ข้อมูลจากสมการการสังเคราะห์ด้วยแสงที่เราได้เรียนกันไปในตอนต้นก็ได้นะคะ ตัวอย่างคำตอบของครูในครั้งนี้ก็คือพืชมีสีเขียวค่ะ เนื่องจากมีคลอโรฟิลล์นะคะ ซึ่งเป็นรงควัตถุที่ช่วยในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง สามารถสร้างอาหารก็คือน้ำตาลและสะสมไว้ในรูปของแป้งได้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อนี้สำคัญมากเลยนะคะ ก็คือข้อระมัดระวังในเรื่องของการใช้เอทิลแอลกอฮอล์ขณะที่ทำการทดลองค่ะ นักเรียนคะ ข้อควรระวังในการใช้เอทิลแอลกอฮอล์ขณะที่เราทำการทดลองคืออะไรคะ สำคัญมากค่ะ นักเรียนห้ามให้เอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยได้รับความร้อนโดยตรงเด็ดขาดเลยนะคะ ระวังไม่ให้ใกล้ตาแล้วก็ห้ามรับประทานเด็ดขาดค่ะ รวมถึงห้ามเก็บเอทิลแอลกอฮอล์ไว้ใกล้กับไฟนะคะ เนื่องจากเอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยสามารถติดไฟได้ค่ะ หลังจากที่เราตอบคำถามกันแล้วนะคะ เรามาเริ่มทำกิจกรรมกันได้เลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกิจกรรมการทดลองกันเลยนะคะ กิจกรรมการทดสอบแป้งที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง มีวิธีการทำดังนี้ค่ะ หนึ่ง ให้นักเรียนนะคะ แบ่งกลุ่มแต่ละกลุ่มให้มีจำนวนสมาชิกเท่าๆกันค่ะ คัดเลือกใบพืชที่ได้หาได้ตามท้องถิ่นของตัวเองนะคะ มีข้อแม้ว่า สองใบเนี่ยจะต้องมีลักษณะคล้ายๆกัน อาจจะเป็นใบอะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่าจะต้องผ่านการรับแสงมาแล้วอย่างน้อย สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ นำน้ำปริมาตรหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ ใส่ลงในบีกเกอร์ และต้มให้เดือดค่ะ โดยใช้ตะเกียงแอลกอฮอล์ค่ะ หลังจากนั้นจะนำใบพืช สอง ใบนะคะ ที่มีลักษณะคล้ายๆกันที่เราเตรียมไว้ในตอนแรก ใส่ลงในบีกเกอร์ในน้ำเดือดค่ะ ต้มต่อไปเรื่อยๆค่ะ ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีในการต้มค่ะ ตอนนี้ก็ต้มมาได้ประมาณ สองถึงสาม นาทีแล้วนะคะ นักเรียนลองสังเกตสีของน้ำเปล่าที่อยู่ในบีกเกอร์ตอนนี้สิคะ มันเป็นสีอะไร หลังจากนั้นค่ะ ก็จะนำใบไม้นะคะที่ ผ่านการต้มด้วยน้ำเปล่าเนี่ยลงมาใส่ในหลอดทดลองที่มีเอทิลแอลกอฮอล์อยู่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะนำหลอดทดลองที่มีเอทิลแอลกอฮอล์ค่ะ และบรรจุใบไม้สองใบของเราเมื่อสักครู่นี้นะคะ ลงไปต้มอีกครั้งหนึ่งค่ะ สังเกตนะคะว่าเราไม่ได้ต้มเอทิลแอลกอฮอล์ผ่านไฟโดยตรง แต่ว่าเราต้มผ่านน้ำค่ะ เมื่อเราต้มแล้วนะคะ ให้นักเรียนสังเกตสีของใบไม้ไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ เมื่อต้มผ่านไปสักพักนะคะ ให้นักเรียนลองสังเกตสีของตัวทำละลายค่ะ ก็คือเอทิลแอลกอฮอล์ที่อยู่ภายในหลอดทดลองนะคะ และลองสังเกตการเปลี่ยนแปลงสีของใบไม้ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรค่ะ นำใบพืชที่ผ่านการต้มด้วยเอทิลแอลกอฮอล์นะคะ มาล้างน้ำเปล่าค่ะ หลังจากนั้นให้แยกใบพืชค่ะ ใส่ลงในจานแก้วเพาะเชื้อจานละหนึ่งใบค่ะ ขั้นตอนในการทดสอบแป้งนะคะ เราจะใช้สารละลายไอโอดีนค่ะ หยดสารละลายไอโอดีนลงบนพืช ในจานแก้วนะคะ หนึ่งจานเท่านั้นค่ะ อีกจานหนึ่งไม่ต้องหยดสิ่งใดลงไปนะคะ เพื่อไว้ใช้ในการเปรียบเทียบ เพื่อสังเกตการเปลี่ยนแปลงของใบพืชค่ะ ตั้งแต่เริ่มหยดสารละลายไอโอดีนให้นักเรียนทิ้งเอาไว้นะคะ ประมาณ สาม นาทีค่ะ เมื่อครบ สาม นาทีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำใบไม้ที่มีการหยดสารละลายไอโอดีนลงไป นำไปล้างน้ำเปล่าค่ะ หลังจากที่ล้างแล้วนะคะ นำกลับมาวางในจานเพาะเชื้อค่ะ นักเรียนลองสังเกตความแตกต่างระหว่างใบไม้ที่หยดด้วยสารละลายไอโอดีน กับใบไม้ที่ไม่หยดด้วยสารละลายไอโอดีนนะคะ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร เมื่อสังเกตความแตกต่างได้แล้วให้นักเรียนนะคะ ไปบันทึกผลการสังเกตลงในแบบบันทึกกิจกรรมการทดสอบแป้งที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้ลองทำการทดสอบแป้งที่เกิดจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงกันแล้ว เราลองมาดูตารางบันทึกผลการทำกิจกรรมกันนะคะ อย่างในตอนต้นที่ครูได้แสดงเรื่องของตารางบันทึกผลการทำกิจกรรมไป เป็นยังไงคะ ลองสังเกตผลและลองบันทึกผลกันค่ะ หลังจากที่ครูลองทดลองแล้วนะคะ ผลปรากฏว่าก่อนที่ครูจะนำใบไม้มาต้มเนี่ย ครูเห็นใบไม้เป็นสีเขียวค่ะ ครูก็เลยบันทึกสีเขียวลงไปในสีของใบไม้ก่อนต้มค่ะ เมื่อต้มในน้ำเดือดค่ะ ครูก็ยังพบว่าสีของใบไม้ยังคงเป็นสีเขียวคล้ายกับตอนก่อนที่เราจะนำใบไม้มาต้มนั่นเองค่ะ และถ้าเราต้มลงในเอทิลแอลกอฮอล์ล่ะคะ สิ่งที่เห็นก็คือใบไม้มีสีจางลงไปจากตอนแรกที่เป็นสีเขียว ถูกไหมคะ ครูก็บันทึกว่ามีสีเหลืองจางๆค่ะ ในสีของใบไม้ที่ต้มลงในเอทิลแอลกอฮอล์ และข้อสุดท้ายค่ะ บันทึกข้อมูลในช่องสุดท้าย เมื่อเราต้ม เมื่อเรานำใบไม้ค่ะ มาต้มลงในเอทิลแอลกอฮอล์และทดสอบด้วยสารละลายไอโอดีน สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ เราจะพบว่า สีของสารละลายไอโอดีนมีการเปลี่ยนแปลงจากสีน้ำตาลเป็นสีน้ำเงินเข้มนั่นเองค่ะ เราลองมาตอบคำถามหลังจากที่เราบันทึกผลการทดลองลงในตารางบันทึกผลการทดลองหรือการทำกิจกรรมของเรานะคะ ข้อแรกค่ะ ลักษณะของใบไม้ที่นำมาต้มในน้ำเดือด มีความแตกต่างจากสีของใบไม้ที่ต้มลงในเอทิลแอลกอฮอล์อย่างไรคะนักเรียน ลองดูจากตารางบันทึกผลการทำกิจกรรมได้นะคะ สีที่เกิดขึ้นก็คือ สีของใบไม้ที่ต้มในน้ำเดือดเนี่ยยังคงเป็นสีเขียวเหมือนเดิม แต่สีของใบไม้ที่ต้มลงในเอทิลแอลกอฮอล์จะมีสีเหลืองจางๆค่ะ แตกต่างไปจากตอนก่อนต้ม และถ้าเราดูสีของตัวทำละลายนะคะ ในกรณีของน้ำกับเอทิลแอลกอฮอล์เนี่ยเราจะพบว่าสีของน้ำยังคงเป็นน้ำใสๆเหมือนกับตอนแรกตอนก่อนต้มค่ะ แต่สีของเอทิลแอลกอฮอล์เปลี่ยนไปค่ะ ก็คือมีสีเขียวจางๆ หรือสีเหลืองจางๆ นั่นเองค่ะ ข้อต่อมานะคะ หลังจากที่เรานำใบไม้ต้มลงในเอทิลแอลกอฮอล์แล้วค่ะ สารละลายของเอทิลแอลกอฮอล์มีสีอะไรคะ และนักเรียนคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรคะที่ทำให้สีของเอทิลแอลกอฮอล์เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่ะ เราลองมาเดาคำตอบดูนะคะ สีของเอทิลแอลกอฮอล์เปลี่ยนแปลงจากใสกลายเป็นสีเขียวอ่อนๆ หรือว่าสีเหลืองจางๆค่ะ นั่นเป็นเพราะว่าเอทิลแอลกอฮอล์ค่ะทำหน้าที่เป็นตัวทำละลาย สามารถไปสกัดให้คลอโรฟิลล์เนี่ยออกมาจากใบไม้ได้ค่ะ สีที่พบอยู่ในเอทิลแอลกอฮอล์ที่เป็นสีเขียวก็คือสีของคลอโรฟิลล์นั่นเองค่ะ และข้อต่อไปนะคะ นักเรียนคะ เมื่อเราหยดสารละลายไอโอดีนลงในใบไม้ เราพบการเปลี่ยนแปลงอย่างไรคะ และการเปลี่ยนแปลงนั้นมันเกิดขึ้นจากอะไรคะ ลองดูสิคะ เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหลังจากที่เราหยดสารละลายไอโอดีนลงในใบไม้ค่ะ ไปดูตารางบันทึกผลการทดลองได้นะคะ เราจะพบว่าสีของสารละลายไอโอดีนค่ะ เปลี่ยนจากสีเหลืองจางๆนะคะ หรือว่าสีน้ำตาลเนี่ย เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินเข้มค่ะ สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดจากการที่สารละลายไอโอดีนค่ะทำปฏิกิริยากับแป้งที่อยู่บนใบไม้ทำให้สารละลายไอโอดีนเปลี่ยนจากสีน้ำตาลกลายเป็นสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ คำถามข้อต่อไปนะคะ นอกเหนือจากใบพืชแล้ว ยังมีส่วนใดของพืชอีกบ้างคะ ที่สามารถสังเคราะห์แสงได้ ลองสังเกตพืชที่อยู่ใกล้ตัวกับนักเรียนดูนะคะ ว่านักเรียนสามารถมองเห็นส่วนใดต่างๆของพืชอีกบ้างที่มีสีเขียวค่ะ คำตอบของครูก็คือพืชสามารถสังเคราะห์แสงได้ในทุกๆส่วนเลยนะคะ ตัวอย่างที่เห็นชัดเลยก็คือรากของกล้วยไม้ค่ะ รากของกล้วยไม้จะมีสีเขียว เนื่องจากมีคลอโรฟิลล์เป็นส่วนประกอบค่ะ จึงทำให้รากของกล้วยไม้สามารถสังเคราะห์แสงได้นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ พืชทุกชนิดมีคลอโรฟิลล์จริงหรือไม่คะ เป็นยังไงคะ นักเรียนคิดว่าพืชทุกชนิดมีคลอโรฟิลล์จริงหรือไม่คะ ลองอธิบายเหตุผลกันดูนะคะ คำตอบก็คือจริงค่ะ พืชทุกชนิดประกอบด้วยสารสีเขียวก็คือคลอโรฟิลล์ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่พบในพืช องค์ประกอบนี้เนี่ยจะช่วยให้พืชสามารถสร้างน้ำตาลได้แล้วเปลี่ยนเป็นแป้งสะสมตามส่วนต่างๆของพืช ตามกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ หลังจากที่เราถามคำถามสำคัญไปในตอนต้น เราลองมาตอบคำถามสำคัญครั้งนี้กันดูนะคะ คือพืชสังเคราะห์ด้วยแสงแล้วได้แป้งจริงหรือไม่ นักเรียนสามารถใช้ผลการทดลองในตอนต้น เพื่อสรุปในการตอบคำถามสำคัญในครั้งนี้ได้เลยนะคะ คำตอบก็คือจริงค่ะ พืชที่มีสีเขียวสามารถสร้างอาหารเองได้ เพราะว่ามีคลอโรฟิลล์ช่วยในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ซึ่งเป็นกระบวนการสำคัญที่พืชใช้ในการสร้างอาหาร คือน้ำตาลค่ะ และจะถูกเปลี่ยนเป็นแป้งไปสะสมตามส่วนต่างๆของพืช สังเกตได้จากการเปลี่ยนแปลงสีของสารละลายไอโอดีน ที่เปลี่ยนสีจากสารละลายสีน้ำตาลอ่อนๆ กลายเป็นสีน้ำเงินเข้ม การที่มีการเปลี่ยนแปลงของสารละลายไอโอดีนทำให้เราทราบได้ว่ามีการทำปฏิกิริยากันระหว่างสารละลายไอโอดีนและแป้งค่ะ จึงเกิดการเปลี่ยนแปลง และสุดท้ายก็ทำให้เราสามารถสรุปได้ว่า พืชที่มีสีเขียวสามารถสร้างแป้งได้นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราตอบคำถามสำคัญกันไปแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้นักเรียนนะคะ ออกแบบและเขียนแผนภาพความคิดแบบขั้นบันได ที่แสดงวิธีการในการทดสอบแป้งที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเพื่อจัดทำเป็นชิ้นงานกันค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพตัวอย่างของแผนภาพความคิดที่แสดงวิธีการทดสอบแป้งที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ โดยที่ขั้นบันไดแต่ละขั้นนะคะ แทนขั้นตอนแต่ละขั้นตอนของกระบวนการในการทดสอบแป้งที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ ให้นักเรียนลองเขียนจากการทำการทดลองเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าในขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราสามารถนำมาเขียนเป็นแผนภาพขั้นบันไดได้อย่างไรค่ะ และเดี๋ยวเราลองมาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะคะว่า แต่ละคนหรือนักเรียนกับครูเนี่ยเราสามารถเขียนได้เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรค่ะ โดยแผนภาพขั้นบันไดนะคะ จะมีการตรวจให้คะแนน โดยนักเรียนจะให้คะแนนชิ้นงานของตัวเอง แล้วก็เพื่อนให้คะแนนนักเรียนด้วย โดยเกณฑ์การประเมินประกอบด้วยระดับคุณภาพทั้งหมด สี่ ระดับค่ะ ถ้านักเรียนสามารถที่จะทำได้ถึง สี่ คะแนนเนี่ย นักเรียนจะต้องจัดทำแผนภาพความคิดได้อย่างเป็นระบบ พร้อมกับนำเสนอได้อย่างชัดเจน ถูกต้องครอบคลุมและเชื่อมโยง ทำให้นักทำให้ผู้อื่นเนี่ยสามารถเห็นภาพรวมได้อย่างชัดเจนนะคะ สาม คะแนน นักเรียนจัดกระทำแผนภาพความคิดอย่างเป็นระบบ มีการจำแนกข้อมูลให้เห็นความสัมพันธ์ และนำเสนอแบบที่ครอบคลุมค่ะ สอง คะแนน จัดกระทำแผนภาพความคิด พร้อมกับยกตัวอย่างเพิ่มเติม และนำเสนอด้วยแบบต่างๆ แต่ว่าเนื้อหายังขาดความครอบคลุมอยู่นะคะ ในขณะที่ หนึ่ง คะแนน นักเรียนสามารถจัดทำแผนภาพความคิดอย่างไม่เป็นระบบค่ะ และการนำเสนอไม่สื่อความหมายและไม่ชัดเจนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรามาร่วมกันสรุปสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้กันไปค่ะ นักเรียนคะ จากการทำกิจกรรมข้างต้นและการทำแผนภาพความคิด สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้คืออะไรบ้างคะ เราได้เรียนรู้ในการนำใบพืชไปทดสอบด้วยสารละลายไอโอดีน ซึ่งเราสามารถสังเกตเห็นว่าสารละลายไอโอดีนเปลี่ยนจากสีน้ำตาลเป็นสีน้ำเงินจนเกือบดำค่ะ เราก็เลยสรุปผลการทดลองได้ว่าพืชมีการสร้างอาหารขึ้นก็คือแป้งนั่นเองค่ะ แป้งถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาลสะสมไปที่ส่วนต่างๆของพืช และนอกจากนี้เนี่ยยังมีส่วนอื่นๆของพืชด้วยที่สามารถสร้างอาหารได้ ส่วนที่สามารถสร้างอาหารได้ก็คือส่วนที่มีสีเขียวค่ะ เนื่องจากว่ามีคลอโรฟิลล์นั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่เราได้ร่วมเรียนรู้จากการทำกิจกรรมด้วยกันนะคะ นักเรียนคะ ในตอนต้นที่เราให้นักเรียนวาดแผนภาพความคิดขั้นบันไดเป็นยังไงคะ วาดเสร็จแล้วเราลองมานำเสนอแผนภาพความคิด พร้อมกับอธิบายสิ่งที่นักเรียนเขียนให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ จะได้ร่วมแลกเปลี่ยนกันค่ะว่ามีข้อใดที่ต้องแก้ไข มีส่วนใดที่ยังมีข้อบกพร่องอยู่ เราจะได้แก้ไขกันในขั้นตอนต่อไปนะคะ ภาพนี้ค่ะ เป็นภาพตัวอย่างแผนภาพความคิดที่คุณครูได้สร้างขึ้นนะคะ ประกอบไปด้วยบันไดสี่ขั้น ซึ่งนักเรียนเนี่ยอาจจะเขียนแผนภาพความคิดเหมือนหรือว่าต่างจากคุณครูก็ได้ แต่ละคนเขียนไม่เหมือนกันเลยก็ได้ค่ะ เมื่อนักเรียนได้แผนภาพความคิดของตนเองแล้ว ลองประเมินตนเองสิคะ จากเกณฑ์ที่ครูได้กำหนดให้ในตอนแรกที่ประกอบไปด้วยลำดับคุณภาพทั้งหมด สี่ ระดับค่ะ หลังจากที่เราประเมินให้คะแนนของตัวเองแล้ว ลองให้เพื่อนประเมินชิ้นงานของนักเรียนด้วยนะคะว่าชิ้นงานของนักเรียนเป็นที่น่าพึงพอใจหรือไม่ค่ะ และเมื่อเราประเมินและให้คะแนนเรียบร้อยแล้วถึงขั้นตอนสำคัญค่ะ ร่วมคัดเลือกผลงานดีเด่นของห้องเรานะคะ ไปจัดป้ายนิเทศไว้หน้าชั้นเรียนค่ะ เพื่อเผยแพร่ความรู้ให้กับนักเรียนคนอื่นๆในโรงเรียนของเราด้วยค่ะ กิจกรรมข้างต้นนะคะทำให้เราทราบว่าแป้งได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงผ่านกิจกรรมการทดลองของเราค่ะ นักเรียนคะ แต่ในความเป็นจริงในธรรมชาติของเราเนี่ย เรายังพบสารอินทรีย์อื่นๆที่พืชสามารถสร้างขึ้นและสะสมตามส่วนต่างๆของพืชได้อีกนะคะ มีใครลองเดาดูไหมคะว่าสารอินทรีย์ที่พืชสร้างขึ้นมีอะไรอีกบ้าง โปรตีนและไขมันค่ะ เป็นตัวอย่างของสารอินทรีย์ที่พืชสร้างขึ้น ตัวอย่างเช่น พืชตระกูลถั่วนะคะ สามารถสร้างได้ทั้งโปรตีนแล้วก็ไขมัน เราสามารถได้รับสารอาหารประเภทโปรตีนค่ะ รวมถึงเราสามารถสกัดนำน้ำมันจากพืชตระกูลถั่วเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ กิจกรรมเรื่องของการทดสอบแป้งที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ และในบทเรียนถัดไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ